สวัสดีครับ ผมแชมป์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมรถ XPANDER GT และ XPANDER CROSS นะครับ อ่า XPANDER GT ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท XPANDER CROSS ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันที่กันชนหน้ากระจังหน้านะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ไฟทางด้านหน้านะครับ ตัว จี ที นะครับ จะเป็น Reflector นะครับ ตัว CROSS จะเป็น Protector by แอล อี ดี นะครับ ทางด้านความสูงนะครับ สูงเท่ากันนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง ไมเวก พันห้าร้อย ระบบเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันนะครับ ตัวถังเท่าๆกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างทางด้านข้างนะครับ ก็ลายล้อแม็ก แต่เป็นขอบ สิบเจ็ด เท่ากันนะครับ ตัว CROSS นะครับ ก็จะมีคิ้วล้อนะครับ และก็ราวหลังคานะครับ จี ที จะไม่มีคิ้วล้อ ไม่มีราวหลังคานะครับ เรามาดูทางด้านหลัง ไฟเบรก ไฟเลี้ยวทางด้านหลังนะครับ จะเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่กันชนนะครับ ทางด้านหลัง ภายในเหมือนกันนะครับ หน้าจอเครื่องเสียง เป็นระบบสัมผัสเหมือนกันนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มีเบรกออโต้โฮมนะครับ ระบบแอร์เหมือนกันนะครับ ตู้แอร์เป็นสองตู้นะครับ ปุ่มกดสตาร์ทเหมือนกันนะครับ ต่างกันภายในนะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ และก็หน้าปัดเรือนไมล์อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัว จี ที นะครับ ว่าเรือนไมล์เป็นยังไง ตัว จี ที นะครับ ก็พวงมาลัยจะเป็นสามก้านนะครับ อ๋อ รถล็อกนะครับ ต้องขอโทษด้วย พวงมาลัยจะเป็นสามก้านนะครับ แต่เรือนไมล์ของ จี ที นะครับ จะเป็นเข็มนะครับ ส่วนตัว CROSS จะเป็น Full แอล ซี ดี นะครับ นอกนั้นจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ก็ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ